สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไร่สวน channel ครับ วันนี้ก็ใส่เบ็ดเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ หมาย ฝั่งนู้นจะเป็นคลองครับ ฝั่งนี้จะเป็นที่ลาบค่อยๆ slope ลงมาครับ นี่ครับ ก็จะใส่ไปเรื่อยๆตามกอหญ้าตามพวกนี้แหละครับ เหยื่อที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับผม ตับไก่ ก็ใส่ไปแล้ว ครึ่งนึงแล้วครับผม เดี๋ยวมารอรุ่นผลงานกันตอนเช้าครับหน้าว่าจะหมานไหมครับ จะสวัสดีครับ สวัสดี ตอนเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้า มายามเบ็ดกัน หลังแรก ไหน อุ้ย หลังแรกจมไหม จมครับ จมไหมนี่ นี่ครับหลังแรก อืม ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ อะไรวะ ติดอะไร อู้ อุ้ย หลุดละมั้ง โอ้ ใหญ่เลย อืม เอาละเอาละดูหลังเลขเลยครับหน้า นี่ โอ้โห ใหญ่จริง อือหือ หางมันนี่ ตึ๊บตึ๊บนี่ ปึ๊บนี่ หนึ่งตัว อืมปลาไหลครับปลาไหล ปลาไหล ไหลก็มา ปลาไหลก็มา ไหลตัวใหญ่เลย อืมปลาดุกครับปลาดุก โอ้ ปลาดุกเหลือแต่ก้าง เน่าอีก โอ้ย โดนหอยกินแน่นอนครับนี่ เน่าอื้อ จึ๊ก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 อย่างนี้ ช่อน เดี๋ยวขึ้นเรือก่อน อื้อ นี่แหละ ช่อนน้อย ตัวครับ ตึงไม่มาก ตึงไม่มาก อืม ปลาไหลครับ ปลาไหล ปลาไหล อ้าว ปลาไหลได้พัดเพชรแล้วเด่น พอน้ำแช่นานๆปั๊บปลาไหล เชิงกิน อุ้ยอุ้ย มีตัวดิ้นแป๊บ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 อยู่ด้วยนี่ ติงเลย มีไหม หรือว่าผมเหยียบหญ้า อืม มี อือ นี่ มีตัว มีตัว อืม โอ้ย ตึงตึง ตึงตึง ตึงตึงเลย มันจะมีตัวหรือเปล่า โอ้ มีครับมี อืม ไหนล่ะ อืม อืม อุ้ย นี่ นี่ ตัวมัน อืม ตกใจหมด ต้องใส่ถุงมือจับครับ งั้นลื่น ปลดล็อกก่อน อือหือ โอ้ย อะไรอีก ปลาช่อน ปลาช่อน ปลาดุก ปลาดุกครับ ปลาดุก นี่ครับ โอ้ย ไม่เห็นเนาะ โทษทีครับหน้า ผิดเลน เอ้ย ไม่ใช่ หันเลนไปผิด ปลาดุก ปลาดุก อืม ตัวนี้ยังไม่เน่าครับ ปลาดุกชอบติด เดี๋ยว ต้องปลด จมไหม หลังนี่ อู้ ขาด อืม โอ้ ดิ้นแรงปะนั่นเลยเนี่ย ขาดเลย โอ้โห ไม่เคยขาดแบบนี้สักทีเลยนะ นี่ นี่ครับ นี่เหรอ ทำไมตึงๆแบบนี้หลังสุดท้ายนี่ รู้ว่าจะไม่ติด โอ้ นี่ไง ตึงๆ ปลาไหล ปลาไหล นี่ ปลาไหลครับ ปลาไหล ปลาไหลพอได้ผัดเผ็ดแล้วนี่ ได้ผัดเผ็ดแล้วครับ ปลาไหล นี่ คืน เอาออกก่อน นี่ ดูผลงานกัน ไม่สวย ฝั่งนี้จะเป็นคลองครับนี่ ฝั่งควายอยู่นี่ เป็นคลอง ความจริงผมก็อยากดักรอบอยู่ครับหน้า ฝั่งเนี่ย ลานตามฝั่ง แต่มันดักไม่ได้ เพราะว่ามัน เขาปล่อยวัวครับ เขาปล่อยวัวออกมาหากินตามเนี่ย เคยดักอยู่เหยียบรอบหักหมดเลยครับ ก็เลยย้ายต้องย้ายมาดักฝั่งป่าทูบ ย้ายมาฝั่งนี้ก็ขโมยอีก <laughs> ไปครับผม ไปดูกันที่บ้านชัดๆ ใหญ่แน่นอนแม่ปีนลงหูฟันขาด เอามือพวก อืมไม่เป็นไรมาผัดเผ็ดด้วย ปลาไหลได้
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ
โอเค